สาวงามนะคะจะรำไปจนกว่าท่านผู้มีเกียรติ
เป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านอนุกูลอังคณานุกูลชัยในครั้งนี้ การจัดงาน และพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างยั่งยืนเป็นตลาดที่มีความโดดเด่น ของร้านค้า เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจึงได้ร่วมมือกับชมรมรักตลาดบ้านใหม่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ทิติมาฉายแสง ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรา ท่านกลยุทธ์เทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรา
ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ข้าวนะคะขอเสียงปรบมือค่ะเรือนี้เป็นเรือข้าวนะคะเป็นงาน handmade นะคะ โบราณบอกไว้ว่าถ้าใครมีเรือข้าวว่า จะเล่นเพลงต่อไปหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นความน่าชื่นชมเป็นความภาคภูมิสามารถเห็นเป็นประจักษ์ในงานสำคัญต่างๆของจังหวัดสำหรับที่จะเป็นภาชนะใส่อาหารในวันนะคะ ค่ะ ลูกหลานชาวชุมชน ขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงทีมปฏิทินท่องเที่ยวของจังหวัดฉะ
ที่มีไข่เค็มเปล่าจ๊ะ จัดมาด้วยนะจ๊ะ